อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวอินเวอร์เตอร์ Pure Sine นะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่นะฮะ แต่ผมอัดได้ไฟประมาณที่ สามสิบเอ็ด โวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ อ่า เราสามารถอัดไฟได้นะครับผม ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยไฟเขาจะตัดนะครับ จะกลายเป็น Off ทันทีนะครับ ถ้า Input แรงเกินนะครับ อ่า เดี๋ยวดูที่ สามสิบสอง โวลต์นะครับ อ่า เอาแล้วตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะครับ สามารถอัดไฟได้ประมาณ สามสิบ กว่าโวลต์นะครับ อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์คือมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงหอนนะครับผม ไม่มีเสียงหอนนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ อ่า อัดไฟได้สูงสุดประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบเอ็ด นะ ถ้าเกินกว่านี้ก็ อ่า เขาก็จะตัดนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับไฟนะครับ เป็น step down นะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้น้อยกว่านี้ก็ตามสบายนะครับ ปรับได้ นี่นะฮะ ประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อ่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ อ่า ยี่สิบเก้าจุดเก้า โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะ ว่าให้รู้กันว่า เออ มันสามารถรับไฟได้สูงสุด สามสิบ กว่าโวลต์เลยนะครับ แต่ถ้าเกินกว่านี้เนี่ย อ่า มันจะไหม้เลยนะครับผม ประมาณ หกสิบ โวลต์ขึ้นไปนี่ไหม้ละ เพราะว่ามันไม่สามารถรับไฟได้สูงนะครับ Capacitor พังเลยนะครับ ถ้าจับเอาไฟสูงมายัดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ